ให้แต่ว่าอ้าปากว่าอยากได้อิหยัง เคยมีบ่สักครั้งอ้ายสิปฏิเสธ อยากได้กระเป๋าใหม่ สร้อยกำไลแหวนเพชร ก็เก็บออมถนอมเงินมาซื้อให้ คันอยากไปเฮ็ดสวย มีสายเปย์โอนไว ว่าแต่น้องอายใส่สิฟ้าวหา โทรศัพท์มือถือเช็คได้ทุกเวลา อ้ายก็บ่เคยว่า ยอมด้วยความเต็มใจ ที่ทำดีเรื่อยมาก็มีเจตนา สิขออีหยังจักอย่าง ขอแค่ปีละครั้ง ให้อ้ายได้บ่ ขอโสดสักวันเป็นของขวัญได้บ่ เป็นโบนัสรายปีที่ทำดีเพื่อเธอ กินเหล้านำหมู่หลังจากที่บ่ได้เจอสหายเกลอทั้งหลายที่บ่ได้พ้อกันโดน ขอโสดสักวันเป็นของขวัญได้บ่ ขอพื้นที่ส่วนตัว